อ่ะ เทปคุณหมอได้เลยค่ะตัวอย่างขนาดมีอยู่ตรงนั้นนะคะตอนนี้
โอ้
ไปไปกลับบ้านพักผ่อนพักผ่อน
พี่ฟังพักผ่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย รู้สึกว่าจริงๆก็ เกี่ยวกับทางมูลนิธิรามาธิบดีคือเราเป็นคนที่แบบบริจาคทางแบบทางโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้บ่อยอยู่แล้วครับผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานทำงานด้วยอะไรอย่างนี้ครับก็เลยแบบอยากเต็มใจอยากจะมาทำงานด้วยร่วมใช่ครับจริงๆเนี่ยส่งต่อการให้จริงคือตามสโลแกนเขาอย่างนี้ครับคือการให้เนี่ยไม่สิ้นสุดจริงๆคือเราให้หนึ่งต่อเนี่ยก็สามารถไปช่วยเหลือคนอื่นๆได้แบบหลายๆคนนะแล้วหลายๆคนนั้นเนี่ยพอเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะสามารถแบบไปช่วยเหลือคนอื่นต่อได้อีกทีหนึ่งด้วยก็คือการแบบให้ไม่สิ้นสุดจริงๆคือพอเราให้เขาเขาก็แบบสามารถไปให้คนอื่นต่อได้ด้วยครับผมใช่แล้วก็การให้ในที่นี้คือมันเป็นแบบหลายๆอย่างนะครับก็คือไม่ใช่แค่แบบเรื่องกำลังทรัพย์หรือว่าอะไรอย่างเดียวคือนี่ก็คือมีการแบบรักษาโรคหรือว่าเป็นการแบบให้การศึกษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าการให้คือมันแบบให้ได้หลายรูปแบบด้วย คือเรียกว่ากับทางมูลนิธิคือเราจะเห็นได้ว่าคือเขาอะทำงานจริงๆ แล้วก็มีการแบบลงพื้นที่จริง ๆ แล้วก็หรือแบบใช้เครื่องเนี่ยสมมติ เวลารับบริจาคบางทีก็อาจจะแบบรับบริจาคเป็นแบบ เพื่อไปซื้อเครื่องช่วยหายใจเพื่อไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมานี่คือแบบโอ้ผมเห็นได้ชัดเลยว่าแบบมันขาดแคลนจริงๆใช่ไหมครับก็เราก็ มาร่วมเป็นบริจาคหรือว่าร่วมกันซื้อเครื่องเนี่ยก็เขาได้นำไปใช้ได้จริงแล้วก็เราแบบจับต้องได้ครับเราเห็นภาพจริงๆว่าแบบเฮ้ยเขาเอาเงินจากตรงนี้เนี่ยไปทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับมันมีที่มาที่ไปของทางการเงินที่แบบเราสามารถ clarify ได้แล้วก็เราสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ย มันคือเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราบริจาคไปจุดประสงค์หนึ่งแล้วก็ไปอีกจุดประสงค์หนึ่งอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมก็ จริงๆก็ยังมีอีกหลายๆมูลนิธิที่แบบเขาเรียกว่าทำดีอะครับก็ แต่ว่าสำหรับผมผมสบายใจกับทางรามาครับใช่โอเคครับก็วันนี้พาเจซังมาด้วยครับก็แกก็เป็นคนชอบทำบุญด้วยเหมือนกันครับผมก็เลยพาแกมาช่วยครับเพราะว่า แกก็จะสามารถแบบ เรียกเจเจคุณย่าคุณยายได้มาช่วยกันนะฮะผมว่ามาร่วมกันทำบุญครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับก็เป็นครั้งแรกเลยที่พาลูกซังเนี่ยออกมา งานบุญอย่างนี้ครับใช่ก็งานบุญมาร์เก็ตก็อยากจะฝากด้วยนะครับผมก็วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ30 ตุลานะครับผมก็อยู่ถึงวันที่ 5 พฤศจิกาเลยนะครับกี่วัน 7 วันได้ไหมครับ30 31 1 2 3 4 5 7 วันพอดี แล้วก็แต่ละวันนะครับผมก็จะแบบไม่ใช่แค่ว่าแบบเอ้ยให้เรามาทำบุญอย่างเดียวจริงๆแล้วคือในงานก็คือมีการแบบเขาเรียกว่ามีกิจกรรม แล้วก็มีการให้ความรู้เกี่ยวกับทางการแพทย์ด้วยคือใครผ่านไม่ผ่านมานะครับเดอะมอลล์บางกะปินะครับผมก็สามารถมาร่วมงานได้นะครับผมก็ขอบคุณทางมูลนิธิรามานะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทางเดอะมอลล์ด้วยนะครับผมที่ให้พื้นที่นะครับกับทางมูลนิธิครับ